เมื่อเราเริ่มออกเดินทาง เราอาจได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้ ผมอยู่ที่วนอุทยานม่อนแก้วม่อนเด็ง สถานที่พักแรมของผมในค่ำคืนที่ผ่านมา กับบรรยากาศรอบๆที่เงียบสงบในวันที่ฝนเริ่มตั้งเค้า จังหวัดแพร่ จังหวัดที่ผมได้เคยมาเยือนเมื่อหลายปีก่อน และครั้งนี้ผมเลือกที่จะเดินทางไปวัดพระธาตุปูแจ เป็นสถานที่แรกในทริปนี้ วัดพระธาตุปูแจตั้งอยู่ในตำบลบ้านเวียง อำเภอร้องกวาง จังหวัดแพร่ ในวัดมีเจดีย์อายุหลายร้อยปีที่บรรจุพระธาตุเป็นชิ้นส่วนกระดูกข้อเท้าของพระพุทธเจ้า และสถานที่นี้ยังได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติโดยกรมศิลปากร ศิลปะแบบล้านนาที่ดูเป็นเอกลักษณ์เด่นชัดนี้ เราสามารถพบเห็นได้ทางภาคเหนือของไทย ที่เมื่อครั้งอดีตเคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรล้านนา ทุกๆครั้งในการออกเดินทางไปในที่ต่างๆ สถานที่ที่เราได้ไปเห็นนำมาซึ่งคำถามในใจมากมาย แต่คำถามที่เกิดขึ้นเหล่านั้น เราอาจไม่จำเป็นต้องหาคำตอบให้กับคำถามเหล่านั้นในทันที เพราะวันหนึ่งคำตอบจะเกิดขึ้นในใจของเราเองในวันที่เราเดินออกจากสถานที่แห่งนั้นที่เคยมาเยือน จากวัดพระธาตุปูแจไม่ไกล ผมมาถึงวนอุทยานแพะเมืองผี ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลน้ำชำ อำเภอเมืองแพร่ แพะเมืองผีที่แปลมาจากภาษาพื้นเมืองว่า ป่าที่ดูวังเวงและเงียบเหงา ซึ่งเอาเข้าจริงๆ บรรยากาศก็สมกับชื่อที่ตั้งเอาไว้ แพะเมืองผีที่มีลักษณะเป็นดิน หิน และทราย เกิดจากการกัดเซาะตามธรรมชาติ และอาจเกิดขึ้นมานานกว่า 2 ล้านปี ซึ่งหากเทียบระยะเวลาดูแล้ว ก็นานกว่าอายุของอารยธรรมมนุษย์ซะอีก การกัดเซาะที่เกิดขึ้นได้สร้างเสาดิน เสาหิน รูปร่างต่างๆ ที่แปลกตามากมาย เป็นปรากฏการณ์ทางธรณีที่ธรรมชาติสรรสร้างเป็นเวลาร่วมล้านปี ตัวผมที่กำลังอยู่ท่ามกลางสิ่งเหล่านี้ ก็คงเป็นเพียงแค่สิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่มีอายุเพียงแค่เศษเสี้ยว ธรรมชาติไม่เคยป่าวประกาศว่ายิ่งใหญ่แค่ไหน แต่เราสามารถรับรู้ถึงความยิ่งใหญ่นี้ได้ หากตัวเราเข้าใกล้ธรรมชาติมากพอ ผมออกเดินทางต่อเพื่อเข้าสู่ตัวเมืองแพร่ และสถานที่ถัดไปที่ตั้งใจเอาไว้ ก็คือพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่2เสรีไทย สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวการต่อสู้ สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ ยังคงถูกจัดเก็บไว้อย่างดี เวลาเดินเปลี่ยนห้อง ก็จะตกใจทุกทีเพราะว่า มีหุ่นอยู่ แล้วก็ตกใจว่าเป็นคนไหม <laughs> 3 รอบแล้วเนี่ย เปลี่ยนห้องนู้นห้องนู้นเหมือนจะมีเปลนอน แล้วก็ เป็นเหมือนเปลสนามอะแล้วก็ หุ่นคนโดดร่มอะไรเงี้ยต้องตั้งหลักให้ดีก่อนเดี๋ยวตกใจ ขบวนการเสรีไทย ขบวนการที่มีบทบาทสำคัญอย่างมากที่ทำให้ประเทศของเราไม่ตกอยู่ในกลุ่มประเทศผู้แพ้สงคราม พวกเขามีหน้าที่หลักในการหาข่าวและเคลื่อนไหวต่อต้านกองทัพแห่งจักรวรรดิญี่ปุ่นในประเทศไทย โดยมีสมาชิกอยู่ทั่วประเทศ และได้รับการสนับสนุนจากชาติสัมพันธมิตร นำโดยสหรัฐอเมริกา สงครามที่เคยเกิดขึ้นในอดีต ล้วนแล้วแต่สร้างบาดแผลในใจของผู้คน ความสูญเสียที่ไม่สามารถประเมินได้ ไม่ว่าฝ่ายใดจะเป็นผู้ชนะสงครามก็ตาม ความแตกต่างหลากหลายของคนที่มีบนโลกใบนี้ ล้วนมีเหตุผลของมัน เพียงแค่มนุษย์อย่างเราๆยอมรับความแตกต่างของคนอื่นให้ได้ ความขัดแย้งที่นำมาซึ่งสงครามก็จะไม่เกิดขึ้นอีก ผมเดินทางเข้าสู่ปลายทางสุดท้ายของทริปนี้ วัดพระธาตุสุโทนมงคลคีรี วัดที่ตั้งอยู่บนเส้นทางหลวงเด่นชัยลำปาง วัดที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นศิลปกรรมล้านนาประยุกต์ สร้างตั้งแต่ปี 2520 ซึ่งผมก็เคยผ่านเส้นทางนี้บ่อยครั้ง แต่ก็ไม่เคยได้สังเกตเห็นเลย ฝนยังคงตกอยู่ปรอยๆ กับนักท่องเที่ยวที่ค่อนข้างบางตา แน่ละบรรยากาศแบบนี้มันอาจจะเหมาะกับการนอนห่มผ้า พร้อมกับฟังเสียงฝนตกมากกว่า แต่สำหรับนักเดินทางอย่างเรา การออกไปข้างนอกพร้อมสายฝน ดูจะเป็นอะไรที่ทำให้หัวใจพองโต ผมเริ่มสังเกตเห็นว่าวัดนี้ดูเหมือนการนำเอาศิลปะของล้านนา อยุธยา และพม่ามารวมเข้าด้วยกัน ซึ่งดูสวยงามลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ เป็นสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ความศรัทธาที่คนมีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มักถูกถ่ายทอดออกมาด้วยงานศิลปะ ความสวยงามเท่าที่คนคนหนึ่งจะจินตนาการได้ ถูกเนรมิตขึ้นมาเพื่อส่งต่อความสวยงามนี้ให้ผู้อื่นได้รับรู้และได้สัมผัสเช่นเดียวกัน ภาพจิตรกรรมที่ถูกวาดขึ้นอย่างประณีต เป็นสิ่งที่บ่งบอกได้อย่างชัดเจนว่า ผู้วาดมีความศรัทธาและตั้งใจถ่ายทอดเรื่องราวให้กับคนรุ่นหลังมากน้อยเพียงใด มนุษย์อาจไม่สามารถสร้างสรรค์สิ่งสวยงามให้มีอายุยืนยาวและคงทนถาวรได้ แต่สิ่งหนึ่งที่มนุษย์เรามี คือการส่งต่อองค์ความรู้ ภูมิปัญญา และความเชื่อ เพื่อรักษาไว้ซึ่งความสวยงามที่เกิดขึ้นมาในอดีต การเดินทางในทริปนี้สิ้นสุดลง เหลือไว้เพียงสมุดแห่งความทรงจำที่ยังเขียนไม่เสร็จ และรอวันที่จะกลับมาเขียนมันอีกครั้ง แล้วพบกันใหม่ในวันที่หัวใจเรียกหาการเดินทางอีกครั้งครับ